ละมุนแล้วครับตอนนี้ครับ
เฮ้ยใครมีเหยื่อมาลองดู
พี่พี่เป้พี่เป้มาหมดเลยก็
เร็ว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 เลี้ยงมาอยู่เนี่ย เร็วเร็วเลี้ยงมาอยู่เร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ให้อาหารไว้เหรอ
ไม่เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมยังไม่เอาขึ้น เนี่ยเลี้ยง เฮ้ยพี่พี่ขอวันดีกว่า
เอาครับโดดแล้วฮะโดดแล้วครับโดดแล้วครับ
เร็ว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 
หลุดไปแล้ว
ปลาขาดเลยวะ
ติดข้าง
ว่าไม่วิ่งดีจัง
อะไร เกี่ยวหางเหรอ
โอ้ยเก๋าเก๋ามาครับ
ยกครับยกให้หน่อยครับ
เก๋า จะหลุดแล้ววะหลุดจะเอาใหม่นะ
อืออย่าสะบัดนะไต่
นี่เก๋าครับเก๋า เก๋าครับเก๋า
อุ้ยหนักจังวะพี่
ติดเชือกแน่เลย
ไม่ใช่ปลานี่
ดิ้นปะ
ดิ้นกดเมื่อกี้มันกด
ไอ้ต้นเนี่ยมาขอย ไม่ใช่ไม่ใช่ปลาดิ้นปลายคันดิ๊ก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 อยู่ ไอเหลืองพาไปซังไปพันถุงปุ๋ยมาไม่รู้
นั่นเลย
ไอ้ต้นไปเอาตะขอมา ข้างหลังข้างหลัง
อุ้ยเขาจั่วเขาจั่ว
มายัง
โฉมโฉม เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ฮะไม่ใช่
เอาไป
มีคนตด
เฮ้ยโน่นข้างหลัง
ถือถือถือ
โน่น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 เฮ้ยโน่นโน่นข้างๆกันน่ะ
มาแล้วนะครับไอโช
เปิดความพี่ เปิดความ
เฮ้ยปิดก้อนหน่อยนี่เสียงดัง
อายกล้องด้วยอะ
เฮ้ยบอสโอ้ยมันงัดเหลือเยอะเลย
ไอ้ต้นเลยเอาแล้วชิบหายแล้วหัวเรือก็บรรลัยแล้วครับเอาปลากินกิ้งไปแล้วครับ เฮ้ยต้นอย่าเพิ่งใจเย็นต้นพันกระสายอันนี้ผมว่า ต้นต้นอย่าเพิ่งต้นอย่าเพิ่ง พันกระสายนี้แน่เลยค่อยๆค่อยๆเลี้ยงไปก่อน เฮ้ยไม่พันไม่พันเว้ยต้นเว้ยพัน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 ต้นต้น ต้นเบาก่อน
เก้าร้อยได้ไหมไม่เอาพัน
ประมาณโลสอง
โอ้
จะมีตัวช่วย
นี่กองเชียร์ครับ
เหมือนไอ้นี่เลย เหมือนกินแบบ ยาแก้ไออะไรเงี้ยใส่ขวดมาไง
เหี้ยแค่เขียว
ลองช็อกโกแลตกูไหมล่ะ
เห็นตัวไหม
เฮ้ยช็อกโกแลตไปไหน ไอ้ที่โคนตกตอน
อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย จะไหลหลังไม่ใช่เลย
ยอด
อย่าอย่ายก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 
ไม่ได้เลย
มาแล้ว
ตัวขีดเดียว น่ารักจริง
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย โอ้ยคนสังสวยผ่านอะไรตรงนี้
พลังหมูเค็มไอ้สัตว์เอ้ยมาแล้ว
เกี่ยวหมูเค็มลงไปอ่ะ
หมูเค็มเมียนั่นน่ะ มาแล้ว
สีขอสีกันครับสี สีอะไรครับ
มาแล้ว
ขึ้นมาเป็นถุงปุ๋ยหาไม่ไหวเลย
ข่าวมาแล้ว โหมแล้วเนี่ย
โฉมโฉม
เปล่าครับ ถ่ายคลิป ไม่น่าจะมีสัญญาณไลฟ์สด
สัญญาณไม่ดี
สัญญาณไม่ดี
โฉม
เฮ้ย ด้านหน้าไอ้เก๋าครับ ไหนโชว์โชว์ตัวหน่อยครับโชว์ตัวหน่อย อิวสุดยอด
พอแล้วได้แล้ว
โอ้ยเหี้ยคูณสองซุปเปอร์แก๊งไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยปลาทู
วิน
รอรอมันเข้าก่อน ไกลเกิน
โต้บุกครับไปโต้บุกครับ
โน่นฝั่งนู้น ปะโอ
นู้นโอ้ โหไอ้นู้นนู้นโอ้น้ำเดือดครับโอใหญ่ฮะ
โดดน้ำอยู่โน่น
เดี๋ยวไปฝั่งนู้นเดี๋ยวไอ้โต้ก่อนโอ้โหนี่ครับใครเห็นบ้างฮะ
โดนหัวเลยยกได้ไหมเนี่ย
ฮะ ยกให้ ตะขอด้วยนะตะขอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วโอ้โอ้มาแล้ว นู่นนู่น
ใส่ถัง ครับเกี่ยวแล้วครับติดแล้วครับกินแล้วครับกินขาครับ
เฮ้ยโอ้เข้ามา
ปลา
อุ้ยสัตว์เออ
เข้าเชือกแล้ว
ไอ้สะอาดเปล่า
ขึ้นขึ้น
จิ้นเหรอ
อุ้ยโทษโทษ
โอ้ยเหี้ย
เสียงว่าอือหืออือหือ
ไม่รอดอ่ะ ไม่ท้อง
ก็เตรียมขอย
โอ้ยกูต้องกลับไปเล่นฟิตเนสแล้ว
เล่นกล้ามท้องเหรอ
โอ้ยพี่กล้ามท้องผม
เอาโฉมตัวเลยแหละ
ของยอง
กล้ามพุง
ไม่ค่อยกล้ามท้องผมไม่ค่อยได้เล่นเมียบ่นอยู่ทุกวันนี้
เดี๋ยวผม
แม่ยายว่าเป็นเป็นเพราะแม่ยายหรือเปล่า
เดิน
Up and down อ่ะ บันดาวไม่ดีในช่วงนี้
อืม
พูดอะไรเกรงใจกล้องเลยนะ
ไลฟ์สดหรือเปล่า
ไม่ทันแล้ว
เปล่า
อะไรพี่บอย
ไม่ไอเก๋าก็ไอโฉม
ทิ้งได้ดูค่ะ
แต่ไม่น่าใช่เก๋า อังเกยผมว่า
นี่เหนื่อยเหนื่อยคูณสองเลยนะต้องขมแมวพุงด้วยฮะออกออกกล้องเลย
ขาวขาวมาแล้ว
ไม่ยอม
ขาวขาวมาแล้ว
โยมเลย
ใกล้เคียง
น่าจะโชค
โฉม
มาแล้ว โฉม
ต้นหันตะขอให้ดีนะแล้วก็เกี่ยวทีเดียว ไม่ต้องรีบครับเรื่อยๆ ท่ามกลางอากาศอันมืดครึ้มนะครับ เหมือนฝนจะตก วันนี้เราไม่เจอแดดเลยนะฮะ
หัวเช้าหิมะลงไปแป๊บนึง
มาแล้วโฉมครับ มาแล้วมาแล้ว
วงสว่านมาเลย
หุยโย นี่ครับ ใหญ่ฮะ